สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหออัครศิลปินออนไลน์กับดิฉันโบจุฑาทิพย์แสงขาว รับหน้าที่พิธีกรค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมจากทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube ช่องหออัครศิลปินกรมส่งเสริมวัฒนธรรมและแฟนเพจ Facebook หออัครศิลปินกรมส่งเสริมวัฒนธรรมไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมจากช่องทางไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับศิลปินและทีมงานและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดสำหรับผลงานการแสดงและข่าวสารดีๆจากหออัครศิลปินที่จะนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับกิจกรรมเผยแพร่ผลงานศิลปินแห่งชาติคารวะตาลัยด้วยดวงใจรำลึกเป็นการระลึกถึงศิลปินแห่งชาติที่เสียชีวิตไปในช่วงปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 และในวันนี้หออัครศิลปินขอนำเสนอการแสดงเพื่อรำลึกถึงเรืออากาศตรีสุเทพ วงศ์กำแหงศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลขับร้องพุทธศักราช 2533 ท่านถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2563 โดยครูสุเทพ วงศ์กำแหงท่านเป็นศิลปินนักร้องเพลงไทยสากลที่มีผลงานดีเด่นทั้งในและนอกประเทศอย่างต่อเนื่องกว่า 40 ปีทั้งการขับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์และละครเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงไทยสากลทั่วไปอีกทั้งท่านยังได้รับพระราชทานรางวัลแผ่นเสียงทองคำไม่น้อยกว่า 5 ครั้งรางวัลเสาอากาศทองคำ 2 ครั้งและรางวัลอื่นๆอีกมากมายจนท่านได้ฉายาว่านักร้องเสียงขยี้แพรในฟองเบียร์ผลงานเพลงอมตะของท่านได้แก่รักคุณเข้าแล้วเธออยู่ไหนเย้ยฟ้าท้าดินบทเรียนก่อนวิวาเสน่หา หออัครศิลปินขอร่วมรำลึกถึงท่านด้วยการเชิญน้องๆเยาวชนมาถ่ายทอดบทเพลงและขอเชิญทุกท่านได้รับชมการแสดงได้เลยค่ะ
เท่านี้ก็ตรมหนักหนา แล้วยังจะมา ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน อกตรมคงจิต คิดว่าสักวันคิดว่าไม่นานฉันคงจะสิ้น เท่านี้ ก็ตรมไม่หายไหนจะต้องอายแล้วยังไม่วายทวิน ต้องสม ซบหน้า น้ำตาร่วงรินไหลโรมลงดินเหมือนรินจากใจ อย่าเย้ยย่องฉัน แล้วคงสักวัน เธอต้องร้องไห้ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัยแล้วจะเจ็บใจ โทษใครเล่าเธอ เท่านี้ก็ตรมเจ็บช้ำระกำเท่าไรฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เคยนึกโกรธคิดลงโทษเธอแล้วใครเล่าเออรักเธอเท่าฉัน อย่าเย้ยย่องฉันแล้วคงสักวัน เธอต้องร้องไห้ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัยแล้วจะเจ็บใจ โทษใครเล่าเธอ เท่านี้ก็ตรมเจ็บช้ำระกำเท่าไรฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เคยนึกโกรธคิดลงโทษเธอ แล้วใครเล่าเออรักเธอเท่าฉัน
เมื่ออยู่ริมฝั่งชน ฉันยนทุกยามเย็น พักในร่ม เงาไม้ แอนฉันมองเห็นนกบินกลับรัง ตะวันใกล้จะลับแล้วเห็นเรือแจวอยู่ริมฝั่ง เฝ้าแต่ครวญแต่ครวญหา น้ำตาหลัง จึงร้องสั่ง อาลัย เฝ้าแต่ครวญสั่งคำ แม้ เรือลอยลำไป พบคนที่เคยซึ้งใจ ขอเรือนำเธอมาให้ที ตะวันเมื่อจมเพ็ญน้ำสายฉันงาม ดังกำมะหยี่ โอ้ ว่าดาว ว่าดาวดวงนั้นแสงพลันริบหรี่ คงริบหรี่เช่นเรา เฝ้าแต่ครวญสั่งคำ แม้ เรือลอยลำไป พบคนที่เคยซึ้งใจ ขอเรือนำเธอมาให้ที ตะวันเมื่อจมเพ็ญน้ำสายฉันงามดังกำมะหยี่ โอ้ ว่าดาว ว่าดาวดวงนั้นแสงพลันริบหรี่ คงริบหรี่เช่นเรา ความรักเอ่ยเจ้าลอยลมมาหรือไร มาดลจิต มาดลใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือ เราให้เฝ้าร่ำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วอุราให้หลงลำพอง สงสารใจฉันบ้าง วันอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานองถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย สงสารใจฉันบ้าง วันอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานองถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจ ตาย